สวัสดีค่ะ FC มาค่ะ มากินผลไม้หลังอาหารเที่ยงนะคะ มาทานผลไม้ด้วยกันเด้อ หมากหุ่งสุกปาปายานะคะ มาเด้อพุ้นนะ หวานหวาน บ่มีเม็ดให้ได้พันเลยนะ บ่มีเม็ดเลยค่ะ ไร้เมล็ดเลย มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน พอดีอันคนเฒ่าเพิ่นปลูกเนาะ แล้วก็เพิ่นเอามาวางขาย เฮาก็เลยซื้อมาสองลูก อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยนี่ก็ซื้อมาจากตลาดนัด บ่แพงเด้นี่ บ่ได้แพงเลยค่ะ หวานหวานแหม ไม่แพงนะคะ แค่ 20 บาทเอง ลูกละ 20 บาทพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ แบบนี้ ซื้อมาสองลูก ลูกหนึ่งก็เต็มจานอันเนี้ยพุ้นนะ บ่มีเม็ดเลยแหม ไร้เมล็ดเลยแหม ข้อยละนึกว่าสิมีเม็ด ข้อยว่าสิปลูกไว้ข้างเฮือนนะ บ่มีเม็ดเลยแหม สิเอาไว้เฮ็ดแนวก็เฮ็ดบ่ได้ มาเด้อค่ะเด้อ จบคลิปแค่นี้เลยค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะเด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยระเบ้อนะคะพี่น้อง คนกะเลิ่งนะคะ คือเก่า <coughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้คลิปสั้นๆ